ด้วยเลยบรรยากาศ
รวบตึงวันเกิดวันเกิดแม่ค่ะ แล้วก็วันเกิดเบสจัดในวันเดียวกันเลย
อ่า
หนูอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยนั้นนะเพราะหนูเอา in-ear ออก
เออเออ
หูก็จะแบบอื้อๆหน่อย เสียงก็แหบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะก็ก็ดีใจเนี่ยคนมาเยอะมากเลย
ใช่คือฮอนี้รับได้ห้าร้อยที่นั่งเนาะแล้วเราก็ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบถ้าสมมติไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบให้เป็นแบบกันเองกันเองอะไรเงี้ยเอาเก้าอี้ออกให้มันจะได้ดูไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเต็ม พอเต็มก็เลยแบบเอาละ ตอนแรกถ้าแบบดูเพลงแรก ๆ ก็คือแบบบางคนต้องยืนอะไรเงี้ยเพราะว่าพ่อก็พานักมวยมาพาเพื่อนพ่อมาก็ต้องยืนเอาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องให้สิทธิ์คนที่ซื้อบัตรก่อนหรือว่าเป็นแบบแฟนคลับเราจริง ๆ หรือว่าแฟนคลับพี่โน่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านก็มา บางคนก็ซื้อบัตรบางคนก็แบบเหมือนตามๆกันมาเราก็แบบอ่ะอ่ะเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะว่ากว่ากว่าทุกคนจะรวมตัวกันได้
เป็นไงคะชื่นใจไหม ชื่นใจไหมเพราะว่ามันสมกับที่เราคิดไหมคิดไว้ไหม
ที่เราแบบตั้งใจอ่ะ
หนูอะยังไม่รู้เลยเพราะหนูจะรู้ตอนที่หนูไปตัดคลิป ตอนนี้หนูยังไม่เห็นภาพเพราะว่าอยู่หลังเวทีคือ
เตรียมตัว
ปุ๊บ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 เปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราก็ไม่รู้ว่าภาพข้างหน้าที่คนมองเราอ่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ก็ต้องรอดูใน
ค่ะ
ช่องตัวเองลงใน YouTube ค่ะ
แต่ญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องมาเยอะมากจริงๆวันนี้มามาเป็นแขก
เพื่อนหนูมา ยี่สิบ คนอะ
เออ
ปกติคือคนนึงมาหาหนูก็ยากแล้วนะแบบเวลาจะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนทำงานแบบทำงานบริษัทกันหมดแล้วแบบเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยวันนี้ก็รวมตัวกันมาได้
อ่า อ่า
ยี่สิบ คนก็รู้สึกแบบเอ้ยมันคือวันเกิดเราจริงๆอะที่มันเป็นแบบมีเพื่อนด้วย
อ่า
มีคนสนิทด้วยแล้วมีแฟนคลับด้วย
มีพี่ๆมาด้วย
ใช่แล้วก็พี่ๆแบบศิลปินก็คือมากันเต็มเลย โดยที่เขาแบบว่าไม่ขอที่เขาพูดอะแหละว่าแบบเขาไม่คิดค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากค่ะ
อ่ะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะไล่ให้หมดเลยเออใช้พื้นที่ตรงนี้
ใช่ก็ขอบคุณพี่โตโน่ค่ะ ขอบคุณพี่เบิ้ลปทุมราช ขอบคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านค่ะ ขอบคุณพี่จันจิค่ะ ที่มาวันเกิดเบสจริงๆเบสอะขอไปเยอะมากแบบมีพี่ลำเพลินด้วยอะไรเงี้ยก็อยากมาคนนั้นก็อยากมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ติดคิว
คนที่มาก็คือแบบน่ารักคือทุกคนคือถามว่าวันไหนเบสก็บอกว่า ยี่สิบหกอย่างเงี้ยพอทุกคนรู้ว่าแบบวันนี้ทุกคนก็แบบล็อกคิวแล้วมาเลยอะไรเงี้ย พี่เบิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ แบบวิ่งสามงาน ก็แบบมาแวะมาให้ก่อนแล้วก็รีบไปงานต่อ แล้วก็เดี๋ยวไปร้องคอนเสิร์ตต่อ
นางก็เต็มที่นะ
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ พี่โตโน่ด้วยพี่โตโน่มาตั้งแต่เช้า
อ่า
มาช่วย sound check ให้แล้วก็มาสอนหนูใส่ in-ear พี่จันจีก็สอนหนูเต้นมีเซอร์ไพรส์พี่มาริโอคือทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้ขอบคุณทุกคนเนาะ
น่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะ ส่วนแบบพี่ๆที่ไม่ได้มาแล้วแบบทักมาอวยพรนี่ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ
พูดถึงแฟนคลับก่อนความซึ้งใจวันนี้มี part อะไรซึ้งใจบ้างไหมเอ่ย
ที่ซึ้งใจก็คงจะเป็นแบบ มันซึ้งตั้งแต่แรกแล้วอะที่ขึ้นไปแล้วแบบเห็นคนห้าร้อยคนเลย คือมันแบบโห พี่โน่ยังหันมาหาหนูตอนร้องเพลงเลยแล้วแบบเนี่ยเนี่ยแบบเหมือนแบบว่าดูสิอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบซึ้งตั้งแต่แรกแล้วแต่เราก็แบบประคองให้แบบให้จบให้จบให้จบแล้วก็สุดท้ายก็แบบมีร้องไห้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่อยากร้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำภารกิจอีกเยอะ
กิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือดีใจแหละที่ทุกคนมาแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะนี่
แล้วก็ช่อเงินเยอะมากด้วย
เยอะมากโอ้
เอ้ามีฝั่งนี้ด้วย
มีเต็มไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
มีด้วยทาแหม
เยอะมากขอบคุณมากค่ะ
สงสัยตอนตัดคลิปได้ดูแหละเนาะ
คือหนูต้องดูภาพรวมในคลิปหนูก็ไม่ได้เห็นว่าหนูร้องเพลงเป็นยังไง
เออ ดีดีดีโอเค
ดีใช่ไหมคะ
เต็มที่มากเออแต่ว่าใดๆขออนุญาตถามเลยนะคะ
อ่า
คนที่เซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่อะค่ะ
คนที่เซอร์ไพรส์ค่ะ
ค่ะ
เออ
แมน
อ่ะ
ก็
จริงๆแล้วอ่ะคือ
แมน
เขาคือ
Secret Man หนูว่าก็คือจะมีคิวเทโอป้าแล้วก็มีพี่บาสเนี่ยแหละค่ะ คือเพราะว่าทั้งสองคนมาออกออก YouTube เนาะแล้วคนก็จิ้นกันใน YouTube อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย Secret Man คือคู่จิ้นดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบชวน ทีเนี้ยคิวเทก็คืออยู่เกาหลีค่ะตอนนี้ไปถ่ายงานลูกค้าก็เลยไม่ได้คิวเทก็เลยแบบถามพี่บาสพี่บาสเขาก็ติดงาน เพราะว่าเขาถ่ายละครช่องโมโนอยู่เนาะเขาก็แบบไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ส่งคลิปมาให้ส่งของขวัญของขวัญแล้วก็คือตกใจเลย
เออแต่แต่หลายคนตีข่าวไปบอกว่าแฟนใหม่เบสคำสิงห์แล้วค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังยังหนูยังไม่รีบ คือตอนนี้คือเน้นมีพี่ชาย
อ้าวเหรอ
รับพี่ชายได้เรื่อย
แต่ว่าคุยมานานแล้ว
ๆ รู้จักมาปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีหนึ่งพอดี
พี่เขาน่ารักขนาดไหนคะ
น่ารักค่ะคืออย่างที่หนูบอกว่าทุกครั้งที่หนูมีกระแสดราม่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็คือจะอยู่ข้างๆตลอดอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือความน่ารักแล้วนะ เพราะว่าคนเราแบบเวลาเราโดนดราม่าเยอะๆมันก็มันก็ดาวอ่ะ แล้วพอมีคนแบบทักมาให้กำลังใจมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะ
ดามดามใจไหมคะ ดามใจ
ดามใจ
ดามใจดามหัวใจ
ก็ดีนะคะ มีคนให้กำลังใจ
อ้า วอ่ะตอนนี้เป็นพี่ชายจะกลายเป็นแฟนไหมคะอนาคต
โหไม่ได้ตอบดารานะทุกคน แต่เราไม่สามารถรู้ได้ ที่ผ่านมาก็คือแบบมีนะ เคยเจอแบบคนคุยที่แบบรู้สึกชอบอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย ทุกอย่างคือเราไม่สามารถรู้ได้ค่ะ เพราะว่าใจเราเราชอบเขา บางทีใจเขาเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ย
เออ
นึกออกปะคะ คือหรือเขาบอกว่าเขาชอบเราแต่อาจจะไม่ได้ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ทุกอย่างต้องค่อยๆดูมากๆเลย ถ้าเราคุยกันแค่แบบสองสามเดือนแล้วเปิดตัวเลยหรือออกมาพูดเลยหรือยอมรับว่าคุยกัน แล้วอ่ะเดือนที่ห้าเราเลิกกัน มันก็มันก็ไม่ดีอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะแบบเปิดเรื่องความรัก
ค่ะ
คือพูดเล่นได้ แต่ว่าถ้าจะมาเล่าว่าแบบใครอะไรเงี้ย ก็คิดว่ายังยังอีกนานค่ะ
แล้วเราให้พี่เอ่อเขาอะไรระบุว่าอะไรเป็นคนรู้ใจคนพิเศษ
สถานะ
พี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชายคนสนิท
พี่ชาย
คนสนิทได้ไหมคะ
พี่ชาย
ชายเลย
เอาเพิ่มเป็นคนสนิทไง
พี่ชาย
เออ
พี่ชาย
แล้วสนิทไหมจริงๆ
น่ะ
<laughs> ขออนุญาตขิง
พี่พี่เบิ้ลก็สนิทนะ พี่โตโน่ก็สนิท
เออแล้วคนนี้เราพี่บาสสนิท
ใช่ คนนี้ก็สก็พี่ชาย
พี่ชายคนสนิทไง
สนิทสนิทค่ะอ่าสนิทใช่
เอออ่าได้แต่ว่ายังไม่ใช่แฟนตอนนี้
อีกนานค่ะ ต้องดูนานๆมากเลยค่ะทุกคน เรื่องของใจคนเนี่ยมันน่ากลัวมาก
เนาะ
ใช่
เราก็รู้กันมาอยู่
เขาบอกชอบเราหรือเขาจีบเราเขาอาจจะทำกับคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงที่หนูเจอมากับตัวนะ หนูก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องใช้เวลาจริง
อ๋อ
ๆ ไม่ได้เล่นตัวนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆ เพราะว่าหนูไม่อยากที่จะแบบเปิดตัวแล้วต้องมาเลิกอีก
อ่ะ
เหตุการณ์มันซ้ำ
คุยคนเดียวปะคุยกับคนนี้คนเดียวปะ
คนคนเดียวไหม
โหมันก็พูดไม่ได้มันโป๊ะเลย ไม่เอาคำถามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ยังไงอ่ะ ออกไม่ได้ก็คือ
ก็คือ
ปรึกษากันแล้วกันปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะเอออ่ะช่วยแล้วช่วยแล้ว
อ่ะ ช่วยขอบคุณค่ะพี่แจ๊คขอบคุณ
ช่วยอันนี้ช่วยอยู่ อ่ะแล้วก็อ่ะ part ครอบครัวบ้างวันนี้ครอบครัวอบอุ่นมากเป็นไงมาพร้อมหน้าพร้อมตาของขวัญพิเศษได้อะไรบ้างเอ่ย
เออ
หนูว่าอยากอวยพรครอบครัวเยอะกว่านี้นะเพราะเป็นวันเกิดแม่ด้วยแต่ว่าหนูจะร้องไห้ทุกครั้งเลยถ้าพูดเรื่องครอบครัวหนูก็เลยพยายามแบบพูดน้อยๆแล้วก็แบบเอาที่แบบเป็นเนื้อค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะถ้าแบบเป็นแฟนคลับอยู่แล้วจะรู้เลยว่าที่เบสไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะร้องไห้อย่างขอบคุณแฟนคลับก็จะพูดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยพูดยาวเพราะว่าเดี๋ยวร้องไห้คือหนูไม่อยากหนูเป็นคนที่แบบถ้ารวมตัวแฟนคลับหรือคนเยอะๆหนูจะไม่ชอบร้องไห้หนูอยากให้เขาแบบเต้นกันอย่างเงี้ยค่ะเปิดหมอลำเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนั้นอะ
มีความสุข แต่ขอบคุณแหละเนาะทุกคนรักรักเบสรักแม่
ใช่ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ด้วยที่มา support วันนี้แล้วก็โอ้โหพ่อกับแม่คือน่ารักมากพอเห็นเราจัดคอนเสิร์ตพ่อเนี่ยก็คือไม่รู้มีเพื่อนอยู่ทั่วประเทศหรือเปล่า
เต็มหมด
ชวนแบบโอ้โหจนไม่มีที่นั่งอ่ะจนแบบพ่อเบาๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มไปหมดเพราะว่าฮอค่อนข้างเล็กด้วยเพราะว่าหนูไม่ได้ใช้ฮอใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็คือแบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งมาดูเราเปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็วิ่งเหมือนแบบเป็นทีมงานเลยอะค่ะแม่ก็วิ่งอะไรเงี้ยคือทุกคนน่ารักมากแล้วก็แฟนคลับก็คือน่ารักมากอย่างที่ทุกคนเห็นขอบคุณมาก
แล้วเราจะให้ของขวัญอะไรตัวเองกับแม่ด้วยไหมเออ
เออมีไหมปีนี้
ของหนูกับแม่เหรอหนูก็ถามนะเขาก็ไม่ไม่ได้อยากได้อะไรหนูก็เลยแบบว่าคือแม่ได้เงินเดือนอยู่แล้ว
อ๋อ
อาจจะแบบโบนัสเดือนนี้อะไรเงี้ยค่อยไปเพราะว่าเอ้ยก็อีกสามวันก็สิ้นเดือนเนาะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ใช่ก็ค่อยบวกบวกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบสิ่งของเขาไม่ค่อยอยากได้อะไรใช่ค่ะ
เออ เออ แล้วหนูไม่ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้าง
ที่สิ่งที่จะซื้อให้ตัวเองอ่ะมันมารวมอยู่ที่งานนี้หมดแล้วเพราะว่าหนูออกเองหมดเลย
เออ ควักกระเป๋าเองเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะการทำคอนเสิร์ตหรือ fan meet มันต้องขอสปอนเซอร์เนาะซึ่งเราอ่ะทับตอนแรกๆก็คิดว่าจะขอแต่พอขอปุ๊บมันมีเรื่องของว่าจะต้องเอาอันนี้มาขายจะต้องเอาพูดถึงอันนี้อันนั้นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเดี๋ยวแฟนคลับจะมองว่าแบบเหมือนขายของ
ของเออ
ก็เลยแบบอ่ะ ถือว่าให้รางวัลตัวเองก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนเห็นคือ เงินเป็นหมดเลย
โอ้อยากทำให้แฟนๆก็บางคนก็มาไกลด้วยเนาะ
อยากทำให้แฟนคลับจริงๆ หนูทำให้แฟนคลับจริงๆ เพราะว่าแบบมีมีสินค้าบอกว่าเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบต้องพูดถึงสินค้าเขานะ แล้วก็ต้องขายในในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่เอาดีกว่า เราเราทำด้วยใจอ่ะ ใจแลกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดอ่ะก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่มาวันนี้อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่มาในงานนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้มาที่แบบ follow เบส ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ดูอยู่ ขอบคุณมากๆที่ติดตามหนูนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ แล้วก็งานวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นในออนไลน์ แล้วอยากดูแบบเต็มๆ สามารถดูได้ใน YouTube เบสเลย คือเบสก็ยังไม่เห็นภาพตอนนี้ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมาก วันเกิดมันก็ต้องมีสิ่งดีๆอยู่แล้ว ทุกคนต้องอวยพรอยู่แล้ว อันนี้คือแบบขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อายินเสิร์ต